ขอบคุณช่อง Phukabert นะครับ Phukabert Channel นะครับที่มอบกิจกรรมให้นะครับ ก็เป็นการสกรีนที่ลุงพลป้าแต๋นด้านหลังนะครับ และด้านหน้าน้องนะครับ เสื้อนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับทางช่อง Phukabert ทำให้กับป้าคนละตัวนะครับ
กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับวันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะขอมาพูดถึงป้าถอนป้าจำลองกันสักหน่อยนะครับซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับที่มีงานทำบุญโรงงานของทางคุณเพชรสหรัฐ ที่จังหวัดสกลนครนะครับ ระหว่างเดินทางนะครับก็จะมีป้าจำลองนะครับนั่งรถอยู่ ทางลุงพลนะครับก็ได้มีการโทรหาป้าจำลองนะครับ และได้ถามถึงป้าถอนนะครับว่า ได้ไปรับป้าถอนมาด้วยไหม ซึ่งในรถป้าจำลองก็พยายามกระซิบนะครับแต่เสียงมันก็ลอดออกมานะครับว่า ได้ไปรับมาแล้วแต่ลุงม็อกไม่ให้มา ลุงม็อกในที่นี้ก็คือสามีป้าถอนนะครับ และลุงพลก็ยังได้ถามนะครับว่าได้ไลฟ์สดอยู่หรือเปล่า ซึ่งทางป้าจำลองนะครับก็บอกว่าได้ไลฟ์สดอยู่ ลุงพลถึงกับอึ้งนะครับแล้วก็ได้บอกว่าเสียงออกไปหมดแล้วมั้งเนี่ย ยังไงป้าจำลองก็ต้องกระซิบเอานะ ซึ่งป้าจำลองก็บอกว่าถ้ามีอะไรเดี๋ยวป้าจำลองรับผิดชอบเอง ซึ่งคนในไลฟ์สดนะครับที่ดูอยู่นั้นนะครับก็คงได้ยินกันหมดแล้วนะครับ ก็เท่าที่ฟังนะครับก็คงไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมายนะครับเพราะบอกได้เลยนะครับว่าโดยส่วนใหญ่ FC เนี่ย เขาก็รู้กันหมดแล้วนะครับ ว่าตอนนี้ทางป้าถอนลุงม็อกนะครับเขาคิดยังไงกับลุงพล และลุงภูก็ยังไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะครับเพราะที่ผ่านมาหลายวันก็คงสังเกตดูว่าทางป้าถอนเนี่ยเหมือนมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ และถ้าจะให้ดีก็ควรจะกลับไปปรับความเข้าใจกัน อย่าคิดไปเองในเรื่องต่างๆนะครับ เพราะยังไงก็คงต้องอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็ส่งคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า50คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ